รางวัลต่อไปค่ะรางวัลต่อไปนะคะ เรามีคนถ่ายภาพแล้วเราต้องมีคนถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะคะมีผู้เข้าชิงนะคะห้าท่านนะคะ รายชื่อดังต่อไปนี้
รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลมือคลิปสุดแจ่ม Two Year Anniversary Gunnapat Charity ได้แก่ หมูล็อกอิน หมูและ หัวล็อกอิน หัวจำเพน ต้องตา ล็อกอิน พันธิตราวัด อาจารย์กุ้ง ล็อกอิน อาจารย์กุ้ง บี ล็อกอิน บี กัญญารัตน์
แหมเราได้รับความบันเทิงจากนักมือคลิปทุกท่านเลยใช่ไหมคะแม้แต่ถ้าส่วนตัวอยากให้คนที่สามที่ถ่ายเพลงเหวี่ยงจังเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะเราเอาผลโหวตเป็นหลักนะคะ งานนี้ขอบอกว่าน้ำหนักมาวินด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมูนะ น้องหมูขึ้นเวทีทุกปีนะคะ รักหมู อ่าแต่ละคนก็มีแฟนคลับของตัวเองนะคะทั้งช่างกล้อง
น่ารักอ่ะ ครับ พูด น่ารัก ขอเสียงให้กับพี่หมูหน่อยเร็ว พี่หมูขอบคุณครับ กอดได้ไหมอ่ะ กอดได้ไหม ขอบคุณครับขอเสียงให้หมูเลยครับ